สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ หลายๆ ครั้งหลายๆ คราเนี่ยประเทศไทยเองหรือประเทศลาวเองเนี่ยก็ได้มีการประสบปัญหาในเรื่องของศัตรูพืชนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าโซนเอเชียของพวกเราเนี่ยเป็นโซนที่แบบว่ามีอะไรมากินเรียบนะครับ ผมต้องพูดว่าอย่างนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีศัตรูพืชชนิดหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยนะครับ นั่นก็คือตั๊กแตนปาทังก้านั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นศัตรูพืชของพวกเขาเลยนะครับ เพราะว่าตั๊กแตนพวกนี้เนี่ยจะไปบินลงกัดกินศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลีหรืออะไรต่างๆ นานานะข้าวนะครับ ลงไปแป๊บเดียวเนี่ยหายวับไปกับตานะครับ แต่กลับกันบินมาประเทศไทยเรียบร้อยเคาะกระทะรอเลยแป้ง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 นะครับ เรียบร้อยจ้าขายเป็นกิโลนะครับ เรียกได้ว่าเอ่อจากวิกฤตกลายเป็นรายได้เฉยเลยนะครับ และคลิปนี้ต้องขอขอบคุณแซดจาเมกด้วยนะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะทุกคนไปรับชมกันครับ
ในโลกของวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม
นี่
หนึ่งในปัญหาที่แก้ยากที่สุด และใช้งบประมาณสูงที่สุด คือเรื่องของ Alien Species หรือสายพันธุ์รุกรานจากต่างถิ่นครับ
อืม ใช่ๆ
คุณลองจินตนาการดูนะ ในอเมริกาเขาต้องใช้งบหลายพันล้านเหรียญเพื่อพยายามกำจัดปลาคาร์ฟเอเชียที่หลุดไปในแม่น้ำมิสซิสซิปปี หรือในแอฟริกาที่ต้องมองดูฝูงตั๊กแตนนับล้านตัว
โอ้ อืม
บินมากินพืชผลจนเกลี้ยงประเทศในพริบตาโดยที่ทำอะไรไม่ได้
อา บินมาโซนนี้บ้างนะ
แต่นั่นคือเรื่องราวของที่อื่นครับ
อืม
เพราะถ้าสัตว์พวกนี้หลุดมาในประเทศไทย หนังคนละเรื่องจะอุบัติขึ้นทันที
<chuckles>
ชะตากรรมของพวกมันจะเปลี่ยนจากผู้รุกรานกลายเป็นวัตถุดิบในเวลาที่ไม่กี่อึดใจ
จากผู้รุกรานกลายเป็นผู้แบบอพยพเลยนะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมประเทศไทยถึงถูกขนานนามว่าเป็นดินแดนที่ alien species ต้องยอมสยบ และทำไมคนไทยถึงเป็นนักจัดการระบบนิเวศที่โลกต้องทึ่ง
นี่
เรามาเริ่มกันที่ตำนานสุดคลาสสิกที่ทั่วโลกต้องเอาไปทำเป็นกรณีศึกษา
อืม
นั่นคือเรื่องของตั๊กแตนปะถังก้าครับ
นี่
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีก่อน ประเทศไทยเผชิญกับวิกฤตที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก ฝูงตั๊กแตนปะทังก้านับล้านตัวอพยพเข้ามาในไทย มันรวดเร็วและน่ากลัวมากครับ
นี่
พวกมันบินผ่านไร่ข้าวโพดที่ไหน ที่นั่นจะเหลือแต่ตอไม้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง รัฐบาลในสมัยนั้นพยายามทุกวิถีทางครับ ทั้งการฉีดพ่นยาฆ่าแมลงจากเครื่องบินทั้งการใช้สารเคมีหนักๆ
อืม
แต่ดูเหมือนยิ่งฆ่ามันก็ยิ่งมา
อา อืม
จนกระทั่งเกิดจุดเปลี่ยนที่มหัศจรรย์ที่สุดในประวัติศาสตร์การกำจัดศัตรูพืช เมื่อคนไทยเริ่มตั้งคำถามง่ายๆว่าไอ้ตัวที่กินข้าวโพดเราไปเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไง พอกระแสการลองกินเริ่มต้นขึ้นความฉิบหายของตั๊กแตนก็มาเยือนทันทีครับ
<chuckles> อา นี่
จากที่รัฐบาลต้องจ้างคนไปฉีดยาฆ่ามัน
เออ
รัฐบาลเปลี่ยนกลยุทธ์มาเป็นรับซื้อตั๊กแตนแทน ผลที่ได้คือชาวบ้านทั่วประเทศวางคันไถทิ้ง
เรียบร้อยครับ
สวิงแล้ววิ่งเข้าป่าไปจับตั๊กแตนกันอย่างบ้าคลั่งครับ มีการคิดค้นสูตรการทอด
<chuckles>
การปรุงรส ใส่ใบมะกรูดให้หอม เหยาะซอสปรุงรสให้กลมกล่อม
นั่น เยี่ยม
จากศัตรูพืชที่น่ากลัวกลายเป็นของว่างราคาแพงที่ใครๆก็อยากกิน
นี่ อาหารอร่อยชั้นเลิศ
ผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไรจะรู้ไหมครับ ตั๊กแตนปาทังก้าถูกคนไทยจับกินจนขยายพันธุ์ไม่ทัน จากที่เคยระบาดจนคุมไม่อยู่
<chuckles>
ปัจจุบันตั๊กแตนปาทังก้าตามธรรมชาติในไทยแทบจะสูญพันธุ์ไปแล้วครับ
นี่
ทุกวันนี้เราต้องมีการทำฟาร์มเลี้ยงตั๊กแตนเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อส่งขายตามตลาดนัด
จริง จริงทุกคน
และบางช่วงถึงขั้นต้องนำเข้าตั๊กแตนจากประเทศเพื่อนบ้าน เพราะคนไทยผลิตไม่พอโชว์
อืม
นี่คือการจัดการระบบนิเวศด้วยพลังแห่งการกินที่มีประสิทธิภาพยิ่งกว่าสารเคมีชนิดไหนในโลก
<chuckles>
ขยับจากบนบกลงไปในน้ำกันบ้างกับสัตว์ที่ขึ้นชื่อว่าอึดที่สุดชนิดหนึ่งอย่างปลาซักเกอร์หรือปลาเทศบาลครับ
สุดยอด เออ
ในต่างประเทศโดยเฉพาะในแถบอเมริกาใต้หรือแม้แต่ในฟลอริดา ปลาชนิดนี้คือฝันร้ายครับ มันไม่มีศัตรูธรรมชาติ หนังหนาเหมือนชุดเกราะ และชอบกินไข่ปลาท้องถิ่นจนปลาธรรมชาติหายหมด
อา
แต่พอปลาซักเกอร์มาเจอกับคนไทยในช่วงแรก ๆเราอาจจะแค่รำคาญครับ
อืม
แต่พอผ่านไปสักพัก สัญชาตญาณนักปรุงอาหารของคนไทยก็ทำงานอีกครั้ง มีคนเริ่มเอาปลาซักเกอร์มาลองแล่เนื้อดู แล้วก็พบว่าเนื้อของมันนุ่มและแน่นคล้ายเนื้อไก่ผสมเนื้อปลาไหล ปัจจุบันเราจะเห็นเมนูผัดเผ็ดปลาซักเกอร์ หรือการเอาไปทำเป็นปลาแดดเดียวที่รสชาติอร่อยจนลืมหน้าตาที่น่ากลัวของมันไปเลย
<chuckles> เรียบร้อย
ยิ่งไปกว่านั้นคนไทยยังหัวใสนำปลาซักเกอร์มาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์และปุ๋ยชีวภาพที่มีธาตุอาหารสูงมาก
เออ
จนตอนนี้ปลาซักเกอร์เริ่มมีค่าหัว และเริ่มหายไปจากแหล่งน้ำในหลายพื้นที่
สุดจัด
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือวิกฤตล่าสุดอย่างปลาหมอคางดำครับ
เออจริงทุกคน
นี่คือปลาที่ต่างชาติบอกว่ากำจัดยากที่สุด เพราะมันอึดและขยายพันธุ์ไวแบบทวีคูณ
เออ ตอนนี้
แต่เชื่อไหมครับว่าทันทีที่ข่าวการระบาดเริ่มรุนแรงขึ้น
เรียบร้อย
กองทัพแม่ครัวและพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยก็ไม่รอช้าครับ
<chuckles> สุดยอด
ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์เราได้เห็นเมนูใหม่ๆ
เออ
เกิดขึ้นทั่วประเทศตั้งแต่ปลาหมอคางดำทอดกระเทียมปลาร้าปลาหมอคางดำ
สุดจริง เออ
ไปจนถึงการแปรรูปเป็นปลาป่นส่งโรงงานอาหารสัตว์
สุดจัด
รัฐบาลไทยแทบไม่ต้องลงทุนสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่เลย
<chuckles>
แค่ตั้งราคารับซื้อให้จูงใจ
โอ้โฮ
พลังของประชาชนจะจัดการปลาพวกนี้โดยอัตโนมัติเพราะคนไทยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นอาชีพได้เสมอ
ผมไม่แน่ใจว่าโลเท่าไรนะปลาหมอคางดำอะ น่าจะ สิบห้า บาทตอนนั้นน่ะ
คำถามสำคัญคือทำไมประเทศไทยถึงทำเรื่องนี้ได้ดีกว่าประเทศอื่น
นี่
เหตุผลแรกคือวัฒนธรรมอาหารที่ไร้พรมแดนครับ
ทอดกรอบ
คนไทยไม่ค่อยยึดติดว่าอะไรกินได้หรือไม่ได้ถ้ามันไม่เป็นพิษและปรุงให้อร่อยได้เราจะลองครับ
อืม จริง จริง
เครื่องเทศไทยอย่างข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้งและกะปิ
มีครบ
คืออาวุธระดับเทพที่สามารถดับกลิ่นคาวและเปลี่ยนวัตถุดิบที่ดูแย่ที่สุดให้เป็นอาหารรสเลิศได้ เหตุผลต่อมาคือโครงสร้างทางสังคมครับ เรามีตลาดชุมชนและระบบพ่อค้าคนกลางที่เข้มแข็งมาก
อืม
เมื่อมีการระบาดของสัตว์ชนิดไหน และมีการพิสูจน์ว่ามันขายได้ กลไกตลาดจะทำงานทันทีชาวบ้านจะออกไปล่า
อืม
พ่อค้าจะออกไปรับซื้อ และสินค้าจะกระจายไปสู่ผู้บริโภคในเวลาไม่กี่วัน
นี่
ระบบนี้ทำงานเร็วกว่าหน่วยงานรัฐในประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศซะอีก
สุดจัด
นอกจากนี้สิ่งที่ต่างชาติทึ่งมากคือความสามารถในการปรับตัวของคนไทยครับ
อืม
เราไม่ได้มองว่า Alien Species คือศัตรูที่ต้องกำจัดทิ้งให้สิ้นซากเพียงอย่างเดียว แต่มันคือทรัพยากรที่หล่นมาจากฟ้า
จริง
ถ้ามันมาเยอะเกินไป เราก็แค่สร้างเศรษฐกิจขึ้นมารองรับมันซะ เปลี่ยนจากความเสียหายในไร่นาให้เป็นรายได้เสริมจากการจับขาย
อืม
นี่คือการรักษาสมดุลธรรมชาติที่ชาญฉลาดที่สุด
ขอให้มา
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่สัตว์เหล่านั้นมีราคา ประชากรของพวกมันจะถูกควบคุมโดยมนุษย์อย่างรวดเร็วและยั่งยืน
นี่
ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยเป็นบทเรียนให้โลกเห็นว่า การจัดการสิ่งแวดล้อมไม่จำเป็นต้องใช้วิธีที่ซับซ้อนหรือเทคโนโลยีราคาแพงเสมอไป
นี่
บางครั้งคำตอบอาจจะอยู่ในห้องครัวของเรานี่เอง ตั๊กแตนที่เคยทำลายชาติ กลายเป็นสินค้าโอท็อป ปลาที่เคยทำลายแหล่งน้ำกลายเป็นวัตถุดิบชั้นยอด
อืม
นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่มีภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นตัวขับเคลื่อน
อืม สุดยอด
ถ้าวันหนึ่งโลกต้องเผชิญกับการรุกรานของสิ่งมีชีวิตประหลาดจากต่างดาว
อืม
ผมเชื่อว่าคนไทยจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่รอดชีวิตครับ ไม่ใช่เพราะเรามีปืนที่ทันสมัยที่สุดนะครับ แต่เพราะเรามีสูตรพริกแกงที่เด็ดที่สุด และเราคงจะยืนรอหน้ายานอวกาศพร้อมกับถามคำถามเดิมว่าไอ้ตัวนี้เอาไปทำอะไรกินได้บ้าง
นี่ <chuckles>
สรุปได้เลยครับว่าในดินแดนแห่งรอยยิ้มนี้ ไม่มีคำว่าระบบนิเวศล่มสลายตราบใดที่คนไทยยังถือกระทะและตะหลิวอยู่ เพราะที่นี่คือที่ที่สายพันธุ์รุกรานจากทั่วโลกไม่ได้มาเพื่อยึดครอง
นี่
แต่พวกมันมาเพื่อถูกเสิร์ฟในจานอาหารเย็นของเรานั่นเองครับ
สุดจัดทุกคนเอ้ย อย่างที่บอกนะทุกคน มาเหอะครับ อะไรก็ได้ ตั๊กแตนปาทังก้า หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่บอกว่าเป็นศัตรูพืช เป็น เออ ก็จริงๆนะทุกคน บางประเทศเนี่ยเขาถึงแบบว่าใช้งานระบบวิจัยนะครับ ว่าจะทำยังไงถึงจะกำจัดมันได้นะครับ ต้องทุ่มเงินมหาศาลแล้วนะทุกคน อย่างเช่นแบบตั๊กแตนปาทังก้าเองเนี่ย โอ้ บางประเทศคือมันเป็นภัยต่อประเทศเลยนะ นะครับ คือปลูกข้าวปลูกอะไรไม่ได้นี่คือจบเลยนะทุกคน แต่บินมาประเทศไทยเท่านั้นแหละทุกคนเอ้ย บินกลับไม่ทันนะครับ ตอนแรกก็มาอยู่แบบปุ๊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 บ เออ พอเห็นคนไทยปุ๊บแบบจากเลยนะครับ วิ่งหนีแทบไม่ทันนะครับ กลับไปบอกลูกบอกหลานมึงอย่ามาอีกนะ ประมาณนี้ เรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็ปลาหมอคางดำเองนะ รสชาติมันไม่ได้แย่เลยนะทุกคน ปลาหมอคางดำมันก็เหมือนปลานิลเลยอะนะครับ มีเขาแบบเออมาลองทดลองกินปลานิลกับปลาหมอคางดำเนี่ย ไม่ได้แตกต่างกันเลยทุกคน เนื้อไม่ได้แตกต่างกันเลย สุดท้ายเป็นไงครับ ดับจ้า ไม่เหลือนะครับ และนี่คือพลังการกินอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ มาเลยครับ อะไรประหลาดประหลาดมาเลยครับ ทดลองเลย เคาะกระทะรอเลยนะทุกคน อันนี้คือสุดเจ๋งจริงนะครับ ขอให้มานะครับ ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ